สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ
วิตามิน
พลิง
รายการที่จะมาช่วยเติมอาหารเสริมด้านสุขภาพและความงามให้คุณสวยพริ้งไร้ที่ติค่ะ
ค่ะ อยู่กับเอลินเอมิดารายงานตัวครับผม
พาวกนลีชลัยรายงานตัวด้วยคนค่ะ
ค่ะ รายงานตัวแบบนี้แน่นอนว่าเราจะมีสาระความรู้เรื่องราวดีๆ มาฝากกันอย่างแน่นอนค่ะ
แน่นอนที่สุดเอลินค่ะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันพ่อแล้ว เอลินวางแผนจะพาคุณพ่อไปเที่ยวไหนบ้าง
ก็คงพาไปทานอาหารด้วยกันในครอบครัวเหมือนเดิมแหละ
อ๋อ น่ารักจังเลยแล้วใครจ่ายตังค์
พ่อสิ วันพ่อต้องพ่อจ่าย
โอ้ แล้วถ้าวันแม่
ก็แม่จ่าย
แบบว่าไม่มีลูกกตัญญูจ่ายให้อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อเหรอเลงแหมก็จ่ายให้ตลอดอยู่แล้ว ทุกวันนี้ก็ให้พ่อนั่งเล่นเกมกับแม่อยู่ที่บ้านแล้ว
อันนี้ดีจังเลยนะคะถ้าเอลินเนี่ยพาคุณพ่อไปทานอาหารนะ
ดูแลครอบครัว
อย่าลืม
อะไร
ถ่ายรูปมาฝากด้วย
ทำไมอ่ะ
อ้าวดีออกจะตายก็แบบว่าเป็นการแสดงความรักไงของเราที่มีกับพ่อและอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ถ่ายรูปนะแล้วเอามาแชร์ลงแฟนเพจนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊งการ์ตูนหรือว่า
ค่ะ
40-50 Channel เนี่ยนะแล้วเราพอโพสต์รูปความรักที่มีกับพ่อใช่ไหมจะเป็นแบบไหนก็ได้แบบแอปแบลก็ได้หรือว่าเป็นแบบมอบอะไรก็ได้
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเขียนคำบรรยายความรักที่เรามีต่อพ่อค่ะ
ค่ะ
ใครที่ได้รับ ไลค์คลิกไลค์มากที่สุดนะ10
คลิกอะไรมากที่สุด
อันดับแรกนะคะจะมีของรางวัลให้เป็นบัตรนะคะตรวจเช็คสุขภาพที่โรงพยาบาลพญาไท
ในใครอยากทราบข้อมูลนะก็ search ไปได้เลยนะคะกับโครงการดีๆที่ชื่อว่าความทรงจำไม่อาจลืมนี่นะคะมีสิทธิ์ลุ้นนะคะกว่า 100,000 บาทเลยเพราะฉะนั้นนะคะก็ไปร่วมสนุกกันเยอะๆแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเรานะคะจะประกาศผลค่ะในวันที่ 9 ธันวาคมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เลยนะ จนถึงวันที่ 6 เนี่ยรับสมัครกันมาเรื่อยๆ แล้วจะประกาศผลวันที่
อือหือ
9 นะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากรู้เรื่องราวอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปในแฟนเพจของเราได้เลยค่ะ ทั้งแก๊งการ์ตูนนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึง 40-50 Channel ด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้องนอกจากนี้ยังไม่หมดนะคะเขาบอกว่าถ้าภาพไหนประทับใจทีมงาน30 รางวัลนะมีของรางวัลอะไรบ้างรู้ไหม
อะไรอะ
มีบัตรตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลพญาไท มี DVD Box Set โดเรมอน TV Collection
ว้าว
มีพวงกุญแจที่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะเป็นโดเรมอน
ค่ะ
The Movie อีกด้วย
เลิศมากอ่ะ
จัดแน่นแบบนี้ห้ามรอช้าค่ะแชะรูปแล้วก็มาโพสต์กันดีกว่า
เผาแชะแล้ว
อุ้ยเขายังไม่แชะเลยเขาช้ากว่าพาวเหรอเนี่ย
ช้าแล้วเนี่ย
อุ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวถ้ากลับบ้านปุ๊บเดี๋ยวแน่นอนว่าเดี๋ยวลินแชะเลย
คุณแพ็คทิกโดนจัดแน่นอน
<laughs> ผ่าพา
ป๊าป๊าโดนแน่นอนอ่ะพูดถึงนะคะ เดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่เราเนี่ยเป็นการที่เรามอบความรักให้กับคุณพ่อเยอะแยะมาก
ค่ะ
ลูกหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะดูแลสุขภาพของคุณพ่อใช่ไหมคะซึ่งวันนี้เรามีเรื่องราวในการดูแลสุขภาพของคุณพ่อค่ะ
ค่ะ
เป็นการดูแลแบบสไตล์อายุรวัฒน์มาฝากกันด้วย
ค่ะนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธนะคะผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒนานาชาตินะคะกล่าวว่าในฐานะลูกคนหนึ่งเนี่ยจึงขอฝากนะคะสิ่งที่ลูกพอจะทำให้พ่อได้เพื่อให้คุณพ่อเนี่ยหนุ่มเสมอนี่เขาบอกว่าและอยู่กับเรานานๆในสไตล์อายุรวัฒน์เนี่ยนะคะอันดับแรกเลยคือให้พ่อเลี่ยงดื่ม
จ้ะ
อยากขอให้พ่อเนี่ยนะคะระวังเรื่องตับเพราะว่ามะเร็งตับเนี่ยเป็นผู้ร้ายอันดับต้นๆของผู้ชายเลยนะคะแล้วก็ผู้ชายเนี่ยยิ่งคุณพ่อที่ชอบดื่มไวน์ดื่มเบียร์นะคะหรือว่าของมึนเมาต่างๆเนี่ยนะคะประเภทเมรัยทุกอย่างเลยขอให้ละเว้นไว้เพราะว่าอยากให้ดูแลตับมากๆและที่สำคัญอาหารบำรุงตับก็มีหลากหลายอย่างเลยถ้าอยาก
คุณแม่ปะ
ไม่ ตับ
น้ำมันตับสดอ่ะ
ตับไม่ใช่แล้ว ของบำรุงตับมีหลายอย่างค่ะอย่างเช่นขมิ้นชันเห็ดหอมเห็ดลิ้นจือหัวบีทรูทบรอกโคลีก็สามารถช่วยได้บางทีคุณแม่บ้านฟังแบบนี้เนาะหรือว่าคุณลูกๆไปทำอาหารให้พ่อก็ได้นำสิ่งที่เป็นประโยชน์นี่แหละนะคะผัดให้พ่อรับประทานกันนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะเขาบอกแต่ว่าถ้าคุณพ่อเนี่ยไม่ชอบทานผักเอาซะเลยพวกอาหารเสริมเดี๋ยวนี้ก็มีเหมือนกันที่จะเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะคะอย่างเช่นซิลิมาลีนะคะหรือว่าวิตามินน้ำมันบำรุงตับประเภทอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ แบบนี้นี่เองนะคะแล้วด้วยวัยของคุณพ่อแหละที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมค่ะคุณพ่อก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นต่อมลูกหมากโตนะคะความดันไขมันสูงและเบาหวานค่ะซึ่งเราเชื่อว่าลูกๆหลายคนเนี่ยก็อยากจะดูแลคุณพ่อเราก็ซื้อยาให้แต่คิดดูว่าถ้ายาเยอะขนาดนี้คุณพ่อทานไปเรื่อยๆนะคะก็จะมีผลต่อตับแล้วก็ไตคือตับไตเนี่ยจะทำงานเยอะอาจจะวายได้แล้วเราเป็นลูกจะทำไงดีไม่ให้พ่อกินยาแล้วพ่อจะหายได้ยังไงสมุนไพรดีไหมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะแต่ก็ว่าต้องพาคุณพ่อเนี่ยไปตรวจเลือดดูก่อนว่าร่างกายแข็งแรงดีไหมถ้าคุณพ่อแข็งแรงดีก็สามารถทานสมุนไพรได้ทางที่ดีที่สุดนะคะควรพาคุณพ่อเนี่ยไปตรวจสุขภาพทุกปีค่ะ
ค่ะ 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 โอ้ ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะข้อที่3นะคะควรให้คุณพ่องดบุหรี่เลยเพราะบุหรี่เนี่ยนะคะเป็นตัวบั่นทอนสุขภาพชั้นดีเลยเพราะฉะนั้นใครลดเลิกได้จะดีและจะทำให้คุณพ่อหนุ่มขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
อุ้ยอันนี้ดีนะเพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยบางทีไม่ได้สูบด้วยแต่ก็ได้กลิ่น
ถูกต้อง
ใช่ไหมพอได้กลิ่นแล้วเราก็แบบอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้
ก็ถ้าลดละเลิกบุหรี่ไปได้นี่นะคะดีกับตัวคุณพ่อแล้วก็ดีต่อคนรอบข้างด้วย
ใช่แล้วค่ะมาอีกข้อต่อไปดีกว่านะคะชวนคุณพ่อลดพุงกันดีกว่า
ว้ายพ่อลินต้องมีข้อนี้อ่ะ <laughs> พ่อลินก็ประมาณเกือบ130แล้วอะ
โอ้โห
อย่างนี้เลยบอกพ่อว่าพ่อนี่มัน8 เดือนแล้วนะ นี่มันคลอดจะคลอดแล้วเนี่ยยังไม่คลอดสักที
แล้วป๊าป๊าตอบว่าไง
ป๊าป๊าบอกว่าไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายต้องอัลตราซาวด์ก่อน
โอ้ยป๊าป๊าน่ารักมากเลยนะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยพอเริ่มแก่แล้วเขาก็จะเริ่มลงพุงใช่ไหมล่ะการควบคุมอาหารควบคุมอาหารไม่ค่อยจะได้นะไม่ค่อยออกกำลังกายด้วยก็จะมีพุงเยอะแยะมากมายไปหมดพอมีพุงนี่แหละค่ะทำให้เกิดโรคร้ายไม่ว่าจะเป็นความดันนะคะหรือว่าโรคมะเร็งแล้วที่สำคัญจะทำให้คุณพ่อเนี่ยแก่ก่อนวัยด้วย
ถูกวัย 30 ขึ้นน่ะ ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้น้แผนการก็ต้องบอกพ่อถ้าพ่อไม่ลดพุงนะพ่อจะดูแก่นะเชื่อปะ
โอ้พ่อจะไม่ดู smart นะ
พ่อดูคุณอาวิรุธดิเขายังหล่ออยู่เลยเพราะเขาไม่มีพุง
หล่อหล่อหล่อจริง
อันนี้หล่อจริงๆต้องบอกคุณพ่อนะคะแล้วก็ชวนคุณพ่อออกมาออกกำลังกายกันอาจแบบว่าวิ่งเล่นรอบบ้านเดินจ็อกกิ้งอะไรก็แล้วแต่ให้คุณพ่อเนี่ยขยับบ้างแล้วเวลาเขาบอกว่าเวลาเดินนะให้แกว่งแขนเยอะๆจะช่วยลดต้นพุงได้อะไรนะไม่ใช่ต้นพุง
นะ ค่ะ อือหือ ถูก
<laughs> นั่นต้นขาช่วยลดหน้าท้องได
ลดพุง ลดพุงได้้แกว่งแขนเท่ากับลดพุง่นะคะข้อต่อมาเขาบอกว่านะคะถ้าอยากให้คุณพ่ออุ่นใจนี่นะคะเราลองดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านดูสินะลองดูแลทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารการกินค่านู่นค่านี่หรือว่าถ้ามีตังค์เหลือๆของเราแล้วเนี่ยก็แบ่งให้คุณพ่อได้ใช้ช้อปปิ้งติดกระเป๋าบ้างอะไรบ้างนะคะเขาจะมีความสุขว่าเอ้ยแล้วก็มีความภูมิใจว่าเอ้ยนี่ลูกของเราโตแล้วนะดูแลครอบครัวได้เขาก็จะอุ่นใจมากยิ่งขึ้นด้วย
เออ ใช โอ้ อ่า อืม อุ้ยแหม่มพูดดีอะแต่ว่าย้อนไปตอน <laughs> กำลังจะบอกว่าตอนเราย้อนไปตอนแรกนี่นะ
เปล่าอ่านตามสคริปต์ ค่ะ
ถามว่าพาพ่อไปกินข้าวใครจ่าย
พ่อ
<laughs> ขัดแย้งนะแหม่ม
หรอ
<laughs> เออ
ตัวมันออกใช่ปะ
ตัวตนมันออกแต่ว่าสิ่งที่ลินพูดเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคือพอเราโตแล้วเริ่มมีความรับผิดชอบน่าจะช่วยเหลืออะไรในบ้านบ้างถูกไหมแล้วข้อสุดท้ายล่ะคะเอลิน
เอ้ยไม่ได้ละ ค่ะ ถูกต้อง ข้อสุดท้ายนี่นะคะก็คือว่าควรจะพาคุณพ่อเนี่ยไปตรวจสรีระร่างกายบ้างเพราะว่าอายุเนี่ยก็ล่วงเลยไปใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเขาจะมีโรคอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าบางทีเนี่ยคุณพ่อก็เกรงใจไม่บอกเราบางทีเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่มันบ่งชี้ว่าเขาอาจจะเป็นโรคร้ายแรงก็ได้เพราะฉะนั้นตรวจสุขภาพค่ะอะไรบ้างนะคะที่คุณผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็นกันบ่อยๆอย่างแรกเลยค่ะต่อมลูกหมากนะยังมี
อืม ค่ะ ต้อง อืม
ลำไส้ทางเดินอาหารนะคะหรือว่าอาจจะพาคุณพ่อเนี่ยไปเจาะเลือดตรวจต่อมลูกหมากสาเหตุบ่งชี้กับมะเร็งตับสาเหตุบ่งชี้มะเร็งลำไส้พาไปอัลตราซาวด์ช่องท้องนะคะนอกจากนี้เนี่ยคุณพ่อเนี่ยอาจจะเผชิญภาวะกระดูกพรุนนะคะเพราะอายุเยอะขึ้นไงกระดูกก็เริ่มถดถอยลงนะคะลูกก็สามารถพาไปสแกนกระดูกได้ไม่เจ็บด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อุ๊ยดีจังเลยนะคะถือว่าแบบนี้เนี่ยเป็นการดูแลสุขภาพของคุณพ่อเนี่ยครบวงจรเลยเดียวเพราะฉะนั้นหน้าที่ที่ดีที่ลูกที่ดีควรพึงกระทำนั่นก็คือ
ถูกต้องค่ะ นี่ที่เราบอกไปทั้งหมดนี่แหละ
<laughs> ใช่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราควรจะทำนะคะเป็นลูกแบบกตัญญูก็ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคุณพ่อนะเพราะฉะนั้นแค่เราพูดว่าป๊าป๊าเดี๋ยววันนี้หนูจะพาป๊าป๊าไปตรวจสุขภาพนะคุณพ่อก็จะยิ้มชื่นใจแล้วแหละเพราะพ่อจะรู้สึกว่าเอ้ยลูกสาวเราหรือว่าลูกชายของเราเนี่ยเป็นห่วงสุขภาพเราใส่ใจเรา
ถูกค่ะ ใส่ใจ ถูกต้องอ่ะมาเรื่องต่อมากันบ้างค่ะเรื่องต่อมาเรื่องที่2 นะคะ
<laughs> ค่ะ
เหมือนที่ลินเมื่อพูดไปเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากเขาบอกว่าเป็นโรคหนึ่งที่ร้ายแรงแล้วก็ผู้ชายเนี่ยพอสูงอายุเนี่ยก็เริ่มจะเป็นกันเยอะขึ้น
อ่ะ จ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ตัวก่อนควรจะรีบตรวจนะ
ถูกต้องค่ะเขาบอกนะคะว่าความรู้เนี่ยนะคะเราต้องมารู้ก่อนว่ามะเร็งต่อมลูกหมากหรือว่าโรคต่อมลูกหมากเนี่ยคืออะไรนะคะต่อมลูกหมากจริงๆแล้วจะอยู่บริเวณท่อปัสสาวะค่ะทำหน้าที่นะคะสร้างน้ำหล่อเลี้ยงตัวอสุจิสาร PSA ค่ะซึ่งเป็นสารที่ทำให้อสุจิเนี่ยนะคะไม่เกาะกันเป็นก้อนเหนียวและเนื่องจากต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะที่มีเฉพาะผู้ชายเท่านั้นดังนั้นโรคนี้นะคะโรคต่อมลูกหมากไม่ว่าจะเป็นต่อมลูกหมากโตมะเร็งต่อมลูกหมากจึงเกิดขึ้นเฉพาะเพศชายเท่านั้นเผาไม่เกิดนะ
แต่พอมีอ่ะ
ฮะ
<laughs> แต่พอแป๊บไว้
วีกันก็อาจจะเกิดได้ในอนาคต
มาฟังกันต่อดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าสำหรับแนวโน้มของชายไทยนะคะที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของเราเนี่ยไปเรียนแบบชาวตะวันตกมากเกินไป
ค่ะ อ๋อ
การทานอาหารหรือว่าไลฟ์สไตล์ต่างๆที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะทำให้ชายไทยเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อือหือ
ถ้าเปรียบเทียบแล้วระหว่างชายที่อยู่ในเมืองกับชายที่อยู่ชนบทค่ะระยะเวลาหรือว่าขั้นตอนที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะแตกต่างกันนิดนึงสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะคะเขาบอกว่าถ้าเป็นชายไทยอายุประมาณ50ปีขึ้นไปค่ะจะเป็นผู้ป่วยต่อมลูกหมากนะคะในระยะ
ค่ะ
1-2 แต่ถ้าเราไปดูในชนบทค่ะจะเป็นต่อมลูกหมากแบบว่ารุกลามไปแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าคนในเมืองเนี่ยเขาใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองใช่ใกล้หมอก็เลยโอเคตัดไปได้
อืม อ๋อ ค่ะ ใกล้หมอ บางทีแบบคนต่างจังหวัดนะคะเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องตรวจหรอกพอมารู้อีกทีเนี่ยก็เนี่ยเป็นอย่างที่พอบอก
ลุกลามไปแล้วไง
ระยะลุกลามไปแล้วนะคะอย่างคนในกรุงเทพบางทีใกล้หมอเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไปหาคุณหมอก็จะดูตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ระยะเริ่มต้นก็สามารถรักษาได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะเอาล่ะนะนายแพทย์จุลินทร์นะคะโอภานุรักษ์อาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะกล่าวว่าโรคมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยนะคะยังไม่สามารถบ่งชี้ได้ชัดเจนว่ามาจากอะไรแต่ว่านะคะก็มีปัจจัยหลักอยู่3ส่วนด้วยกันค่ะนั่นก็คืออายุประวัติคนในครอบครัวและเชื้อชาติค่ะเรื่องของอายุเนี่ยนะคะพบว่าเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นมีโอกาสจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะมีการศึกษาพบว่าผู้ชายที่มีอายุ
ค่ะ อืม
80 ปีขึ้นไป 50% มีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ค่ะ โอ้โห 50% เลยเหรอเอลินหมายถึงว่าผู้ชายที่อายุ
ถูกต้อง
80 ปีขึ้นไปครึ่งหนึ่งมีสิทธิ์จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ถูกไหม
ค่ะ ก็เสี่ยงเยอะนะ
อุ้ยน่ากลัวมากเลย
ต้องตรวจไว้ตั้งแต่เนิ่นๆอย่างที่บอกไว้นะคะ
ใช่ค่ะและยังมีปัจจัยอื่นอีกนะคะลองสังเกตดูว่าคนในครอบครัวของเราเนี่ยมีใครเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากไหมพี่ชายน้องชายเคยเป็นหรือเปล่าถ้าคนในครอบครัวเคยเป็น
อืม
คุณมีเปอร์เซ็นต์เป็นมากกว่าคนอื่น
อ๋อ
10-20 เท่า
อย่างที่เขาบอกนะคะกรรมพันธุ์
ใช่
ก็มีส่วนนะคะ
ใช่ถ้าคนแบบว่าในประวัติครอบครัวเคยเป็นนะคะ ก็สามารถเป็นได้ค่ะ
ค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือเรื่องของชนชาตินั่นเอง ไม่ว่าถ้าหากเราเป็นเอเชียเนี่ยอาจจะน้อยลงหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นลูกครึ่งเป็นยุโรป
เอาเหรอ
เป็นอะไรแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์เป็นมากกว่าค่ะ
โอ้แล้วคุณพ่อเรียนจะเป็นไหมเนี่ยหรือว่าคนใกล้ตัวจะเป็นหรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะมาฟังทางนี้เลยว่าคนที่เป็นเนี่ยเขามีอาการยังไงบ้างนะคะจริงๆแล้วพ่อลินก็มีส่วนนะ
เคยสังเกตใช่ไหม
ลิอ่านแล้วใช่เคยพาพ่อไปตรวจแล้วด้วยแต่ว่าตรวจไม่พบไม่รู้เป็นระยะไหนหรือเปล่านะมาดูอาการกันค่ะเขาบอกว่าปัสสาวะพุ่งไม่แรงต้องเบ่งปัสสาวะบ่อยนะคะกลางคืนเนี่ยจะลุกปัสสาวะบ่อยครั้งบางรายพบปัสสาวะเป็นเลือดเพราะว่าต่อมลูกหมากโตขึ้นแล้วก็ไปเบียดกับท่อปัสสาวะทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยแคบลงและถ้าเป็นมะเร็งนะคะจะมีการกระจายไปยังกระดูกทำให้ปวดบริเวณกระดูกได้บางรายเนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการเลยก็ได้นะ
อู้ถึงแม้ว่าจะลุกลามไปเยอะแล้วเนี่ยเหรอ
ถูกต้องพอรู้ตัวอีกทีก็ไประยะไปปลายแล้ว
อุ้ยน่ากลัวมากเลยนะคะต่อไปค่ะไปดูสำหรับวิธีการรักษากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับวิธีการรักษาค่ะขึ้นอยู่กับระยะของโรคว่ามันลุกลามไปมากน้อยแค่ไหนแล้วถ้าอยู่ในระยะ
ค่ะ ค่ะ
1-2 นะคะสามารถผ่าตัดด้วยการฉายรังสีให้หายขาดได้ค่ะแต่ว่าถ้าหากคุณเป็นระยะที่ 3 ระยะนี้นะคะต้องใช้การผ่าตัดค่ะด้วยการฉายรังสีซึ่งจะหายได้เพียง 50% เท่านั้น
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบสังเกตคนที่บ้านเลยนะถ้าอยู่ 1-2 เนี่ยหายขาดได้แต่ระยะ
้ ค่ะ อืม
3 ปุ๊บมันยังมีสิทธิ์เป็นครึ่งๆเลยถ้าอยู่ในระยะที่แพร่กระจายเกินระดับ 3 ไปแล้วค่ะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้
ค่ะ โอ
อันนี้น่ากลัวมากเลยนะคะทำได้เพียงการให้ฮอร์โมนเนี่ยปรับระดับแล้วก็ประคองอาการเท่านั้นเองค่ะสำหรับผู้นะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะที่มีความผิดปกติควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุ
้ ค่ะ อืม
แล้วเราจะได้ป้องกันได้ไง และที่สำคัญนะคะ การเลือกรับประทานอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะ
ค่ะ
พยายามลดค่ะ พวกเนื้อสัตว์นะ แล้วก็นมหันมาทานผักผลไม้เยอะๆ คือใช้วิถีชีวิตแบบไทยเดิมๆอ่ะ
ค่ะ
เราจะแข็งแรงมาก
เอ๊ะเผาถ้าผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมผู้หญิงเขาทำยังไง
ตัดทิ้ง
แล้วถ้าผู้ชายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากล่ะ
ก็ตัดทิ้งไปเลย
ว้าย มันจะดีเหรอมันจะได้เหรอ
ตัดไปเลยเป็นไรหรอก
ถ้าคุณไม่อยากจะตัดเนี่ยนะคะก็ต้องรักษาตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆแล้วกันนะคะเอาล่ะแต่ว่าใครนะคะที่อยากจะตรวจซะเหลือเกินว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงหรือเปล่านะคะฟังทางนี้เลยค่ะเพราะว่ามีข่าวดีมาบอกกันนะคะสำหรับคุณพ่อนะคะคนไทยนะคะเนื่องจากโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะวันที่5ธันวาคม2556นี้นะคะหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเอง
ค่ะ จ้ะ
นะคะโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยเตรียมโครงการนะคะตรวจสุขภาพต่อมลูกหมากให้ชายไทยสูงอายุฟรีนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะระหว่างเวลานะคะจดไว้เลย 8 โมงถึงเที่ยงครึ่ง ณตึกพปรชั้น 18 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
รักพ่อก็พาคุณพ่อไปตรวจได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายฟร
ค่ะ ถูกต้องว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะลูกๆก็ต้องหยุดงานถูกไหมเพราะเป็นวันหยุดเพราะฉะนั้นวันหยุดแบบนี้ทำสิ่งดีๆเพื่อพ่อกันดีกว่าค่ะ
ี ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะนี่คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เรานำมาฝากกันแต่ว่ายังไม่หมดวันพ่อทั้งทีต้องหาของขวัญให้พ่อหน่อยดีไหม
ค่ะ โอ้เรามาเบาสมองดีกว่าของขวัญให้พ่อจะหาอะไรบ้างพอได้เตรียมหรือยัง
เขาก็เตรียมไว้นิดนึงแล้วแหละ
อ๋อเหรอแต่ถ้าใครยังนึกไม่ออกนะคะอลินยังมี 5 อันดับของขวัญที่จะมอบให้พ่อกัน
ว้าว
มาดูกันสิว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยค่ะเครื่องออกกำลังกาย
ค่ะ เฮ้ยมันดีมากเลยอะจอร์จ
เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะที่จะทำให้พ่อคุณน่ะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอ่ะ
พ่อรู้สึกว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องของพ่อมันขึ้นน่ะ
โอ้ เขาบอกนะคะว่าบอกเป็นในๆว่าคุณเนี่ยรักคุณพ่อแล้วก็อยากจะให้คุณพ่ออยู่กับคุณไปนานๆนะคะแต่ข้อสำคัญคือต้องพิจารณาดูนะคะว่าอายุของคุณพ่อเท่าไหร่เหมาะกับเครื่องเล่นประเภทไหนบางทีหักโหมเกินไปก็ไม่ดีนะคะเขาบอกเพื่อการสร้างกล้ามเนื้อและบริหารร่างกายและช่วยเผาผลาญแคลอรี่ป้องกันความเสี่ยงในการเป็นปัจจัยในการเกิดโรคต่างๆนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะข้อที่2สิ่งที่ดีที่สุดนะคะก็คือการซื้อแบบว่าอะไรที่มันดูแลสุขภาพอย่างเช่นเครื่องเขาเรียกว่าไงซุปไก่สกัดรังนกหรือว่าเครื่องดื่มที่ดูแลสุขภาพได้นะคุณพ่อจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยลูกรักเราดูแลสุขภาพเราค่ะอันนี้ก็น่าเลือกเหมือนกัน
เสริมต่างๆ ข้อต่อมานะคะเป็นเกี่ยวกับ IT เป็นเกี่ยวกับ gadget ต่างๆนะคะเช่นพวกแท็บเล็ตนะคะหรือว่าเป็นของเล่นใหม่ๆสมาร์ทโฟนแบบนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหลายๆคนบอกโอ๊ยผู้ใหญ่เขาคงไม่ใช้หรอกอย่าไปดูถูกผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็เล่นกัน
จ้ะ
ถ้ามีอยู่เป็นครอบครองมีเป็นของส่วนตัวแน่นอนค่ะว่าโลกสมัยนี้ทำให้คนใกล้ชิดกันมากขึ้นไม่แน่นะพ่ออยู่ต่างจังหวัดตัวเองอยู่กรุงเทพอาจจะใกล้ชิดกันมากขึ้นก็ได้
ค่ะต่อไปกันเลยดีกว่านะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าคุณพ่อเป็นคนที่ชอบเครื่องเสียง home theater ดีไหมทีวีเลิศเลิศสักเครื่องดีไหมหรือว่าถ้าคุณพ่อเป็นคนชอบเข้าครัวนะคะก็เราดูอุปกรณ์ที่ใช้ในครัวก็ได้คุณพ่อใช้อะไรเป็นประจำเราก็ซื้อสิ่งนั้นให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างสุดท้าย <laughs> นะคะก็คือการ์ดอวยพรนั่นเองค่ะการ์ดอวยพรเนี่ยเขียนเองกับมือบ่งบอกความในใจบางคนบอกว่าโอ้โหรู้สึกอายอ่ะไม่กล้าไปบอกพ่อตรงๆเขียนความรู้สึกใส่กระดาษก็ได้บางทีคุณพ่ออ่านแค่คำว่ารักเนี่ยนะคะคุณพ่อก็ซึ้งแล้วนะคะ5วิธีให้เลือกกันเพาเลือกวิธีไหน
เผาเลือกข้อที่6
มี5วิธี
ก็เผาล้ำอ่ะเผาเลือกข้อที่6
ข้อที่6คืออะไรอ่ะ
หนูจะเป็นเด็กดีให้กับคุณพ่อค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็ใช้ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะไม่ลงทุนเลยอ่ะ <laughs> เรียกว่าสร้างสรรค์แต่ไม่ลงทุนนะก็ลองเลือกดูแล้วกันนะคะทั้ง5ข้อนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่นะคะแต่สำหรับช่วงหน้าค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับคุณหมอว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามให้ได้ค่ะกับรายการวิตามิน
พลิงช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิว Skin Recipe ความมหัศจรรย์จากธรรมชาติ รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง เพียงครั้งแรกที่ได้สัมผัส
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ
วิตามิน
พลิง
อย่างที่เราเกริ่นกันไว้นะคุณผู้ชมว่าช่วงนี้ชี้แนะค่ะ
ไม่ใช่
เราจะคุยกับคุณหมอ ช่วงนี้ให้คุณหมอชี้แนะไง
คุยกับคุณหมอ แต่ก่อนที่จะคุยกับคุณหมอนะคะเรามาพูดถึงเกี่ยวกับเจ้าต่อมไทรอยด์กันดีกว่าต่อมไทรอยด์คืออะไรนะคะหลายๆคนไม่รู้จักนะฟังทางนี้เลยต่อมไทรอยด์เนี่ยนะคะมีลักษณะเหมือนผีเสื้ออยู่ที่คอใต้ลูกกระเดือกขนาด
โอ้ ค่ะ
1-2 เซนติเมตรค่ะเป็นต่อมไร้ท่อทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนนะคะเพื่อควบคุมการเผาผลาญของร่างกายควบคุมอุณหภูมิในร่างกายความแข็งแรงของกล้ามเนื้อระบบไขมันในเลือดรวมถึงอารมณ์ของคุณด้วยค่ะ
แต่ว่านะคะไอเกิดอาการที่มันเขาเรียกว่าต่อมไทรอยด์ผิดปกติเนี่ยแสดงว่าฮอร์โมนที่มันควบคุมอยู่ตรงนี้ มันปลดปล่อยออกมาแบบว่าไม่ถูกต้องไม่มีความสมดุลอาจจะมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะคะ
ค่ะ
เจ้าฮอร์โมนนี้ค่ะมีชื่อว่าฮอร์โมนไทรอกซินนั่นเองนะคะเขาจะมีธาตุไอโอดีนค่ะเป็นส่วนประกอบสำคัญ ถ้ามันหลั่งน้อยเกินไปเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ร่างกายก็จะเผาผลาญน้อยค่ะ ในทางกลับกัน ถ้ามันหลั่งฮอร์โมนออกมาเยอะ ร่างกายก็จะเผาผลาญเยอะมากทำให้น้ำหนักลด
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าคนที่เป็นโรคนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะผอมเกินไปหรือว่าน้ำหนักขึ้นเกินไป
ใช่อ้วนมากผอมมากอย่างนี้
เขาบอกคนที่ได้รับรังสีในปริมาณมากนะคะจะมีแนวโน้มนะคะที่เกิดขึ้นนะคะโดยนอกจากกัมมันตภาพรังสีนะคะที่ทดสอบจากอาวุธจาก เหตุการณ์เช่นรังสีจากโรงงานนิวเคลียร์รั่วไหลแล้วเนี่ยนะคะหนึ่งในรังสีที่มีการสัมผัสกันมากที่สุดก็คือรังสีเอ็กซเรย์นะคะหรือว่าเอ็กซเรย์นี่แหละนะคะที่เราพบกันในช่วงยุค
อืม
1920 ถึง 1950 นะคะมีการใช้รังสีเอ็กซเรย์เพื่อรักษาเด็กที่เป็นโรคทอมซินโตเป็นสิวหรือว่าปัญหาอื่นๆที่อยู่ในใบหน้าอยู่เกี่ยวกับศีรษะเกี่ยวกับลำคอเนี่ยนะคะแต่ภายหลังพบว่านะคะการเอ็กซเรย์มากๆเนี่ยก็มีผลค่ะทำให้นะคะเป็นโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์นั่นเอง
อืม น่ากลัวมากเลยนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องรังสีเนี่ยชัดเจนมากเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนเอลินจำได้ไหมว่าตอนที่มีเรื่องของโรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะ ที่ฟุกุชิมะเนี่ยระเบิดพบเลยนะคะ
ค่ะ
ว่ามีเด็กจำนวน 18 คนด้วยกันค่ะ ที่เป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ด้วยกันนะคะ เขาบอกเลยว่าปัญหาของน้องๆเนี่ยก็คือร่างกายเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ เพราะว่าฮอร์โมนมันผิดปกติไป
ค่ะ
สิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นก็คือคอพอกค่ะ เป็นคอพอกเป็นพิษ แล้วก็มีเนื้องอกของต่อมไทรอยด์ด้วยน่ากลัว
บางคนฟังนะคะ อุ้ยมะเร็งมะเร็งมะเร็งไทรอยด์มะเร็งไทรอยด์เนี่ยนะคะไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะว่าสามารถรักษาหายขาดได้ไม่เหมือนมะเร็งตรงที่อื่นๆ
จริงเหรอ
จริงค่ะเขาบอกว่าถ้ารู้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนี่นะก็สามารถหายขาดได้ค่ะ
อุ้ยดีมากเลยนะเอริน แต่ว่าเผาเนี่ยมีคำถามอยู่ค่ะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมสงสัยเหมือนเผาไหมไอ้เจ้าต่อมไทรอยด์ที่เรามีอยู่ เราจะรู้ได้ยังไง ว่ามันมีปัญหาแล้วนะ
อ๋อนั่นน่ะสิ เอลินก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เหมือนพวกเราไปพบคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอยุทธินีสิงหโกวิน แพทย์อายุรแพทย์เบาหวานและต่อมไร้ท่อโรงพยาบาลพญาไท2ค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องก้อนที่คอ ปัญหาที่ไม่ควรละเลยนะคะ เวลาเราพูดถึงเรื่องของก้อน สิ่งที่เรากลัวก็คือว่าก้อนนี้เป็นเนื้องอกประเภทร้ายแรงหรือมะเร็งหรือเปล่านะคะ ทีนี้มะเร็งเนี่ยเป็นสาเหตุของอัตราการตายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี คนเราพออายุยืนขึ้นยืนขึ้นสักวันหนึ่งก็จะเจอมะเร็งไม่อันใดก็อันหนึ่งนะคะ ทีนี้มะเร็งของอวัยวะภายในนะคะ จะ กว่าจะเจอเนี่ยมันก็จะคือจะโตแล้วแล้วก็แพร่กระจายไปอวัยวะอื่นๆนะคะทำให้เวลาเจอแล้วเนี่ยมักจะเป็นมะเร็งระยะที่3หรือระยะที่4แต่ถ้าเป็นมะเร็งของอวัยวะภายนอกสิ่งที่เราสัมผัสได้นะคะจะเป็นมะเร็งที่เจอได้ง่ายกว่านะคะไทรอยด์เป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณหน้าลำคอตรงนี้เลยนะคะหลังผิวหนังใต้ต่อลูกกระเดือกไทรอยด์เป็นอวัยวะที่เหมือนกับหัวใจไตตับปอดนะคะ ไทรอยด์ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนที่เรียกว่าไทรอยด์นะคะแต่เวลาเราพูดถึงเรื่องของมะเร็งเราจะพูดถึงเรื่องของก้อนเนื้องอกนะคะที่มีการเจริญเติบโตผิดปกตินะคะ ไทรอยด์เวลาเป็นมะเร็งคนไข้จะมาด้วยเรื่องของก้อนเนื้องอกที่ลำคอ นะคะปัญหาก็คือว่าบริเวณลำคอของเราเนี่ย คนเรามักจะไม่ค่อยได้คลำนะคะผู้ชายนี่ไม่ต้องพูดถึงแทบไม่คลำเลยผู้หญิงอาจจะคลำบ้างเวลาทาครีมนะคะไทรอยด์เวลา จากการตรวจเลือดส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไม่ได้เป็น ฮอร์โมนที่คนไข้ส่วนใหญ่มาขอรับการตรวจหรือแพทย์ส่วนใหญ่จะตรวจนะคะคราวนี้การคลำคอจะเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจร่างกายถ้าเกิดเราตรวจละเอียดเราก็จะเจอก้อนที่บริเวณลำคอนะคะการเจอก้อนอาจจะเจอเป็นก้อนเดียวหลายก้อนหรือรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรมันนูนๆตรงคอลักษณะเด่นของไทรอยด์คือเป็นก้อนที่เคลื่อนไหวตามการกลืนนะคะคนไข้บางคนก็จะมาบอกว่ารู้สึกจุกๆติดๆบริเวณลำคอพอคลำแล้วเจอเป็นก้อนนะคะคราวนี้ก้อนจะรู้ได้ยังไงว่าก้อนนั้นเป็นเนื้อดีหรือเนื้อไม่ดีนะคะ1จากประวัตินะคะ คือเพศเราจะพบว่ามะเร็งของต่อมไทรอยด์เจอในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะอัตราประมาณ2 ต่อ 1นะคะอันที่2นะคะลักษณะของก้อนถ้าก้อนมันโต นะคะมักจะเป็นมะเร็งมากกว่าก้อนเล็กๆที่เจอ อันที่ 3 ถ้าเกิดก้อนมันแข็งๆนะคะจับแล้วแข็งเป๊กเลย หรือว่าจับแล้วมันไม่ค่อยขยับก้อนขรุขระไม่ค่อยเรียบ อันนั้นก็มีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่าก้อนที่เรียบๆกลมๆแล้วก็เคลื่อนไหวได้ตามการกลืน นะคะ อันที่ 4 ถ้ามีประวัติในครอบครัวเป็นมะเร็งของบริเวณต่อมไทรอยด์นะคะ ก็ต้องระวังว่าก้อนที่เจออาจจะเป็นมะเร็งได้ อันที่ 5 นะคะ ถ้าท่านมีประวัติได้รับการฉายแสงบริเวณลำคอตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ อาจจะทำให้เกิดการแปรเปลี่ยนของเนื้อเยื่อบริเวณลำคอ และเกิดเป็นมะเร็งของต่อมไทรอยด์ในอนาคตได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะ คราวนี้จะรู้ได้ไงว่าเนื้อนั้นเจอก้อนแล้วจะเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่านะคะ การจะรู้ นะคะ เจาะเลือดไม่บอกอะไรนะคะ จากการอุลตราซาวด์จะทำ CT ไม่บอกอะไร ยกเว้นว่าก้อนนั้นมีการแพร่กระจายแล้ว เช่น แพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณลำคอ แพร่ไปที่ปอด แพร่ไปที่กระดูก ก็ให้สงสัยว่าไอ้ก้อนที่คออาจจะเป็นมะเร็งได้นะคะ แต่ถ้าจะให้รู้แน่ชัดก็คือต้องเจาะเอาชิ้นเนื้อบริเวณต่อมไทรอยด์ออกมาตรวจนะคะ การเจาะทำได้ง่ายมากเลย เพราะว่า